สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเลิฟบอลเต็งนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลเต็งนะครับ ทีเด็ดบอลเต็งประจำค่ำคืนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าคู่ที่เด็ดประจำค่ำคืนนี้เป็นคู่ไหนกันเลยนะครับ คู่ที่เด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับ ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ในรอบตีสามตรงสำหรับวันนี้นะฮะ นัดที่แล้วนะครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ นัดนี้ แมนซิตี้นะครับก็เปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของแอร์เบ ไลซิกนะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรไปดู จากการวิเคราะห์นะฮะ ตัวผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับแมนซิตี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มีทั้งฮาแลนด์ มาเลสเดอะบอยนะครับแจ็คกิลิตนะครับ แล้วก็ โรดี้นะครับ แล้วก็กุนโดกันนะครับกองหลังก็จะมีสโตน อาคันจี้ ดีอาร์ และก็อาเก้นะครับโอ้โหตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับ อ่าแล้วก็มีอเดสันด้วยนะครับ วันนี้เป็นผู้รักษาประตูคิดว่าวันนี้แมนซิตี้ full team อย่างแน่นอนนะครับ จากตอนนี้แมนซิตี้เองก็อยู่อันดับที่สองนะครับไลซิกก็อยู่ที่อันดับที่สามของลีกนะฮะก็ถือว่าฝีมือใช้ได้ทั้งสองทีมเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นก็โอเคนะฮะสถิติล่าสุดเนี่ย ก็เพิ่งเคยเจอกันสามครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับนัดที่แล้วเนี่ยเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง โดยแมนซิตี้ขึ้นนำก่อนนะครับแล้วก็โดนตีเสมอในครึ่งหลังนะฮะ แล้วก็นัดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ไลซิกก็เคยชนะ สองหนึ่ง และก็แมนซิตี้เคยชนะ หกสาม แล้วนะครับมีสกอร์ทุกนัดเลยนะครับเจอกันเนี่ย ทั้งสองทีมเนี่ยฮะ ฟอร์มการเล่นเองแมนซิตี้ช่วงนี้ก็ ทำประตูคู่แข่งยังไม่ขาดเท่าไหร่นะฮะ อ่าคริสตัลพาเลซก็เพิ่งไปชนะมาแค่ หนึ่งศูนย์ เองนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลก็ สองศูนย์ แล้วก็บริสตอล สามศูนย์ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่าไลซิกเองก็ในลีกเนี่ยโอ้ยเพิ่งไปชนะ กราบัตนะฮะ สามศูนย์ แพ้ดอร์ทมุนด์ หนึ่งสอง แล้วก็ชนะแฟรงก์เฟิร์ตมา สองหนึ่ง นะครับก็ถือว่าทำประตูคู่แข่งได้ทั้งสองทีมนะถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะฮะอ๋อวันนี้แมนซิตี้เนี่ย ต้อง อย่างน้อยๆก็ต้องมี อ่ามีประตูนะฮะมีประตูขึ้นนำก่อนถึงจะมีโอกาสชนะนะครับและก็นัดที่แล้วไปโดนนอกบ้านวันนี้แมนซิตี้เนี่ยกำลังใจหรือว่า กองเชียร์น่าจะได้เปรียบนะครับสำหรับวันนี้สำหรับแมนซิตี้นะครับ ราคาเนี่ย ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับราคาสวยอะ สูงสูงเต็มเกมสามลูกนะครับแล้วก็ ส่วนในครึ่งแรกเนี่ยก็ครึ่งควบนะฮะเอ้ยลูกควบนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะ วันวันนี้แมนซิตี้ต่อนะครับต่อที่ตอนนี้มันไหลขึ้นเป็น ลูกครึ่งแล้วนะครับจากเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งเนี่ย แสดงว่าวันนี้ อ่าแมนซิตี้น่าจะชนะอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าจะ ชนะราคาต่อได้หรือไม่ต้องไปลุ้นกันในรอบ อ่าตีสามนะครับส่วนราคา อ่าผู้ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ตรงนี้ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ อ่า หนึ่งจุดสามสาม นะครับราคานิ่งด้วยนะฮะ ห้าจุดสองห้า แล้วก็ แปดจุดห้าศูนย์ แบบนี้นะฮะแมนซิตี้วันนี้มีโอกาสชนะอย่างแน่นอนนะครับ คาดว่าน่าจะชนะอ่าหนึ่งลูกขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ อ่าวันนี้ขอสรุปไปที่แมนซิตี้แล้วกันนะครับขอเชียร์ไปที่ แมนซิตี้หรือว่า อ่าถ้าเป็นราคานะครับถ้าเป็นราคาอย่างเงี้ยถ้าเปิดมาลูกครึ่งแบบเนี้ยถ้าแบบผ่านไปสัก สิบนาทีหรือว่า ผ่านไปสักสิบห้านาทีอย่างเงี้ย ราคามันอาจจะไหลลงมาเหลือแค่หนึ่งลูกหรือว่าครึ่งครึ่งลูกเนี่ยก็น่าจะสวยนะครับช่วงช่วงราคาช่วงนั้นก็ถือว่าน่าน่าเชียร์น่าลุ้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับช่วงนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันอีกทีในรอบตีสามตรงนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับลุ้นกันว่าทีมไหนจะเข้ารอบนะครับแล้วก็แมนซิตี้เนี่ย จะทำฟอร์มได้ดีในความเป็นเจ้าบ้านหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปลุ้นๆกันนะครับสวัสดีครับ